การเดินรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่สภาประชาชนชมัยมารุเชตนะสภาที่มวลชนคนดีมาติดอาวุธทางปัญญาปราบความชั่วร้ายสร้างความดีงามเพื่อประโยชน์สุขของทุกชีวิต เห็นหน้าพี่น้องแล้วก็สบายใจเห็นหน้าพี่น้องแล้วสบายใจเห็นหน้าเห็นคนไทยที่เป็นคนดีทุกภาคส่วนสารพลังกันแล้วก็สบายใจนะเพราะอะไรเราพระพุทเจ้าก็ยืนยันว่าตราบใดที่คนดีนั้นยัง สารพลังกันอยู่นะในการทําสิ่งที่ดีคือต้านความชั่ว้ายสร้างความดีงามนั้นนะจะเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้อย่างนั้นนะเรียกว่าอปาริหานิยธรรมนะรมท,ที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมนะตีไม่แตกนะเป็นสัจธรรมที่พระพุทธเจ้ายืนยันว่า ทําใดที่เราตรัดไว้จะไม่มีผู้ใดลบล้างได้เอฮิป e ัสิโกเชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้อกาลิโกเป็นจริงตลอดกาลสถานการณ์ต่างๆในบ้านในเมืองของเรานาโดยภูมิของอาจารย์นะแต่ละท่านก็มีข้อมูลที่เหมือนกันบ้างต่างกันบ้างกรตาม ตามภูมิของแต่ละท่านแต่ละท่านโดยภูมิของอาจารย์นั้นโดยภาพรวมงานยากๆใหญ่ๆที่ที่เป็นวิกฤตหยับหยาบวิกฤตหยับหยาบเร็วๆร้ายๆแบบแบบคนที่มีพลังทำชั่วนะ่ะมีพลังทำชั่วมากๆแล้วก็มีมีลักษณะมีลักษณะสองสองลักษณะในคนชั่ว คือหนึ่งมีความฉลาดแบบเจ้าเล่ห์นะมีมีเจ้าเล่ห์เพทุบายที่มากอ่ะกับอันที่สองมีความหน้าด้าน,นคือพวกที่ฉลาดมากกับหน้าด้านมากเนี่ยนะโดดเด่นแบบแบบแบบหน้าด้านทาทาชั่วแตละวันแตละวันแตละวันนี่โอ้นะเรียกว่ายิ่งกว่าปลาไหลใส่สเก็ตน่ะนะ ไอ้พวกนั้นนะ่ะไอ้ใหญ่ๆหญ่ยาบๆแรงๆแบบนั้นอนะ่ะมันถูกปราบไปแล้วอันนั้นน่ะปราบยากที่สุดอันั้นน่ะปราบยากที่สุด่าถูกปราบไปแล้วมันเหลือรายละเอียดเหลือเก็บเก็บรายละเอียดเหลี่ยมนั่นมุมนี้เท่านั้นเองนะเหลือเก็บรายละเอียดแต่ว่าการจะแก้ปัญหาที่จะมั่นคงยั่งยืนเนี่ยอันนี้ ก็จะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันเรียนรู้ฝึกฝน,นเพิ่มประสิทธิภาพกันไปเรื่อยๆอันนี้เท่าที่เราทำมาได้นี่ก็ดีแล้วแต่ผู้ใดที่ต้องการประสิทธิภาพมากขึ้นในการแก้ปัญหาของชาติบ้านเมืองนั้นอันนี้ก็ต้องเรียนรู้เรียนรู้โลกุตตระอริยธรรมให้ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น,นทั้งด้านรูปด้านนามจึงจะมี ประสิทธิภาพสูงสุดนะจึงจะเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ปัญหามากขึ้นนะแต่อย่างน้อยนะในภูมิส่วนตัวอาจารย์เนี่ยโดยรวมโดยรวมนะอาจารย์ในส่วนตัวจริงๆเบาใจนะงานที่มันยากใหญ่ที่มันโอ้โหถ้าเราเอาไม่อยู่มันจะเสียหายแรงเสียหายแรงเสียหายมากเสียหายเร็วเนี่ยนะจากคนชั่วที่อย่างที่นาเรียนพี่น้องแหละ ทั้งฉลาดในการทําชั่วทั้งหน้าด้านในการทําชั่วนะคือฉลาดก็ฉลาดฉลาดแบบหลบได้ก็หลบนะหลบไม่ได้ก็เอาหน้าด้านเลยนะโอ้โหไอ้นั่นนะเราตามกันมาสองปีนั่นแหละโอ้โหวันต่อวันวันต่อวันวันต่อวันนะ้าอันนั่นนะโอ้โหถ้าเอาไม่อยู่นี่นะเอาไม่อยู่นี่รับรองเลยพินาศเลยประเทศนะเอาไม่อยู่ในพินาศเลยไอ้ประเภทเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็แบ่งผลประโยชน์ห้าสิบห้าสิบเดี๋ยวก่อนนี้เราโทษกรรมรวมหนึ่งหนึ่งสองทุจริตอาญาได้แรงเอ้าเดี๋ยวก็ให้ต่างชาติเช่าแผ่นดินได้ครอบครองได้เก้าสิบเก้าปีเอ้าเดี๋ยวคาสิโนเอ้าเดี๋ยวกัน,นกพนันออนไลน์เอ้าเดี๋ยวแสกแซงแบงชาตเอ้าเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี้อุ้ยอะไรก็ไหม่รู้ไอ้นั่นน่ะมันคือดา่ากันแทบไม่ทันเลยนะไอ้นั่นน่ะด่ากันไม่ทันเลย ดายังไม่ทันจบเลยนะก็เลังจะพิภาควิจารว่ามันเลวเหลี่ยมนั่นมุมนี้เหลี่ยมนั่นมุมนี้ดายังไม่ทันจบก็ไปสร้างชั่วใหม่อีกแล้วดายังไม่ทันจบไปสร้างชั่วใหม่อีกแล้วโอ้โหโอ้โหอาจารย์เลยว่าจะเรียกว่าอะไรวะเนี้นะจะเรียกว่าหน้าด้านหรือว่าเจ้าเล่ห์ฮะหรือเจ้าเล่ห์หรือหน้าด้านมันทั้งสองเนาะเออมันทั้งสองเลยนะ ดูแล้วนี่สองปีมานี้มันทั้งสองเลยนะคือถ้าเจ้าเล่นเนียนได้ก็เนียนไปเลยนะเนียนได้กับเนียนไปเลยนะโอ้โหนียนได้กับเนียนไปเลยเนียนไม่ได้เป็นไงเอาหน้าด้านเลยนะเอาหน้าด้านเลยเนี่ยมันไปไม่ออกละเถียงอะไรก็ไม่ได้แล้วเอามันหน้าด้านๆนี่แหละว่ากูมีอำนาจก็อย่างนี้เลยนะกูมีอำนาจเอาก็เอามันหน้าด้านๆนี่แหละโอ้โหอาจารย์นี่ทราบซึ้งที่ขนาดเราปราบจน จนหัวหน้าใหญ่เข้าคุกนี่นะเข้าคุกปุ๊บเป็นไงยื่นขอขออภัยโทษปั๊บเลยนะโอ้โหนะแล้วก็บอกว่าตัวเองสำนึกผิดนะดูสิบอกว่าสำนึกผิดนะบอกว่าสำนึกผิดแล้วสำนึกบ้าอะไรว่าสำนึกทำไมาไปขอพระราชทานอภัยโทษใช่ไหมสำนึกก็ต้องกล้ารับผิดใช่ไหมยอมรับผิดกล้ารับผิดสิถ้าสำนึกจริงเนี่ย สำนึกจริงเนี่ยนะจริงๆถ้าใครปฏิบัติทมถูกตรงเนี่ยสำนึกผิดเขาจะไม่ขอไม่ขอไม่ขอให้ยกโทษให้นะไม่ขออภัยโทษนะถ้าสำนึกผิดจริงเนี่ยเขาจะยอมรับโทษเลยยอมรับโทษกล้ารับโทษเลยนะผิดจริงยอมรับเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสำนึกจริงเสร็จแล้วผู้ที่มีหนะ้าที่ลงโทษเนี่ยนะจะจะพิจารณาลงโทษแค่ไหนอย่างไร จะลดโทษแค่ไหนอย่างไรท่านก็จะพิจารณาไปตามไปตามไปตามสภาพที่ทำผิดมาแล้วก็สำนึกผิดจริงนั่นแหละนะถ้าคนที่ยอมรับผิดจริงๆเนี่ยมันจะมีวิบากดีนะที่จะช่วยลดโทษเช่นเคยได้ยินไหมนักโทษทำผิดจริงๆแล้วสารภาพเลยสารภาพเลยยอมเลย,ยใช่ใช่ยอมรับผิดจริงๆาสารภาพผิดเลยยอมรับผิดเลย ส่วนใหญ่ภาพรวมส่วนใหญ่สารลดโทษให้ไหมลดให้นะใช่ไหมถือว่าสารภาพผิดอะไรนะให้ปากคําให้ข้อมูลเป็นประโยชน์ใช่ไหมไม่ต้องมาอะไรอีกเลยไม่ต้องมาแอบซ่อนแฝงงงี้เป็นต้นถ้าส่วนใหญ่สารลดโทษนะแต่พูดก็พูดนะอาจารย์ว่าคนขออภัยโทษเนี่ยมันควรจะเพิ่มโทษ พราะมันไม่สํานึกผิดจริงใช่ไหมถ้าเห็นว่าใครขออภัยโทษนี่เพิ่มโทษก็ไปเลยพวกนี้สํานึกไม่จริงพวกนี้ตอแหลใช่ไหมไอ้พวกตอแหลนี่เพิ่มโทษก็ไปเลยแต่คนที่เขาสารภาพจริงเขาผิดจริงนะเขาสารภาพจริงนะขอรับโทษเลยอ่าลงโทษเท่าไหร่ยอมหมดเพราะผิดจริงๆเนี่ยคนเหล่านี้จริงๆแล้วคนทําผิดแล้วขอรับผิดยินดีรับผิดเลยไม่ขอลดโทษเลยเนี่ยเป็นคนดีหรือคนไม่ดี คนดีนะเพราะแก้แก้ไขตัวเองแล้วใช่ไหมยอมรับแล้วตั้งจิตว่าจะไม่ทําชั่วน,นั้นอีกจะทาแต่ดีเท่านั้นจะลงโทษเท่าไหร่ก็ยอมอย่างนี้เป็นต้นแบบนี้แสดงว่าจิตเกานั้นสํานึกจริงใช่ไหมตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดีจริงใช่ไหมตั้งจิตทําสิ่งที่ดีจริงใช่ไหม,ไหมคนแบบนี้จริงๆแล้วจึงควรจะลดโทษให้ใช่ไหมคนแบบนี้ถึงจะควรลดโทษให้ไอ้ประเภทขออภัยโทษนี่นะ คนที่รู้ธรรมะแท้ๆนี่นะถ้าปฏิบัติทมถูกตรงจริงๆเนี่ยจะรู้เลยว่าพวกขอลดโทษขออภัยโทษเนี่ยพวกนี้เนี่ยพวกนี้เนี่ยไม่สํานึกจริงพวกนี้ไม่สํานึกจริงพวกนี้ต้องเพิ่มโทษเท่านั้นส่วนผู้ที่จะขอลดโทษนะให้จริงๆไม่ควรจะเป็นเจ้าตัวหมายถึงว่าขอขอให้ผู้ที่มีอํานาจใดๆก็แล้วแต่นะลดโทษเนี่ย ผูนะ้ที่มีหน้าที่ในการในการกำหนดโทษหรือลดโทษนี่นะคนที่จะไปขออย่างเช่นจะจะไปขอกับใครก็แล้วแต่คนที่จะไปขอเนี่ยไปขอลดโทษเนี่ยต้องไม่ใช่เจ้าตัวนะต้องไม่ใช่เจ้าตัวของคนที่ทําชั่วนะต้องไม่ใช่ต้องไม่ใช่ต้องเป็นคนอื่นที่เห็นว่าเขาอะ่ะคนอื่นหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอะที่มีหน้าที่ เห็นว่าคนนี้เนี่ยสำนึกจริงยอมรับโทษจริงสำนึกจริงนะตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดีจริงตั้งจิตทำสิ่งที่ดีจริงอะ่ะพอเห็นแบบนี้แล้วต้องเป็นคนอื่นขอลดโทษให้จึงจะถูกต้องใช่ไหมต้องเป็นคนอื่นไม่ใช่เจ้าตัวเจ้าตัวบอกข้าพเจ้าทำความดีมามากขอลดโทษให้หน่อยข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้วข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้วในความผิดที่ทำแล้วข้าพเจ้าก็ทำความดีมามากข้าพเจ้า ขอให้ท่านลดโทษให้ครับเจ้าหน่อยมันน่าเกลียดน่าเกลียดนะใช่ไหมมันน่าเกลียดไหมโหน่าเกลียดมากเลยใช่ไหมอ้างๆเอาไปอย่างนั้นอ่ะใช่ไหมเออน่าเกลียดมากเลยนะโอ้โหเห็นแก่ตัวมากเลยเออจริงจริงมันน่าด้านอนะ่ะเห็นแก่ตัวถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยเจอแบบนี้นี่เพิ่มโทษเลยเพิ่มโทษให้เลยแบบนี้ไม่จริงแบบนี้ไม่ใช่ของจริง นะไม่ใช่อะไรเราก็จะเคยปฏิบัติธรรมมานี่นะนะปฏิบัติธรรมมาไอไอจิตแบบนั้นอ่ะตอนโง่ๆงั้นตอนเราไม่รู้ธรรมะเราก็เคยเป็นอย่างนั้นอ่ะตอนมีกิเลสเราก็เคยเป็นอย่างนั้นอ่ะใช่ไหมแล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ยแบบนั้นมันไม่จริงหรอกมันไม่จริงหรอกมันไม่ได้สํานึกจริงแต่พอเรามาปฏิบัติธรรมแล้วเราไม่สานึกจริงเนี่ยมันเพิ่มโทษด้วยนะอาจารย์เคยทําทั้งสองแบบัปแล้วปฏิบัติธรรมมาเนี่ยทั้งสองแบบแบบที่ไม่สํานึกจริงเนี่ย โทษจะเพิ่มไม่สำนึกจริงเนี่ยโทษจะเพิ่มนะจริงๆนะโดยสัจจะโทษจะเพิ่มแต่ถ้าเราสำนึกจริงนะโทษจะลดอาจารย์เคยเคยโอ้โหทำไม่ดีมาแล้วเราก็สำนึกจริงเลยนะเปรียบเทียบกับตอนเราไม่ได้สำนึกจริงนะตอนเราไม่สำนึกจริงเราก็พยายามที่จะหลบเลี่ยงโทษนะพยายามหลบเลี่ยงโทษด,ด้วยวิธีการต่างๆเอ้าให้ทายโทษมันเพิ่มหรือลดเพิ่ม โทษมันเพิ่มนะมันไม่ได้ลดนะโทษมันเพิ่มเนี่ยจริงจริงโอ้เห็นเห็นเลยโทษเพิ่มโทษไม่ลดแต่พอเรากล้าที่จะรับผิดเลยนะเอา้เอาเรากล้ารับผิดเลยผิดเท่าไหร่ก็ยอมนะผิดเท่าไหร่ยอมรับเลยกล้ารับยอมรับเลยนะเราตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดีตั้งจิตทําสิ่งที่ดีจะได้รับโทษเท่าไหร่ยอมรับเลยรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นนะเราจะไม่ทําชั่วนั้นอีกเราจะทําแต่สิ่งที่ดี ให้ทายนะโทษลดหรือโทษเพิ่มโทษลดราะเขาลดเลยนะลดวินาทีที่เราทําเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะวินาทีที่เราตั้งจิตแบบนี้เปี้ยงเลยนี่โทษลดทันทีเลยไม่ต้องให้ใครมาลดให้เลยนะสัจจะนี่แหละเขาจะลดโทษให้เขาลดเองของเขาเขาจะลดเองเลยก็ลดเองเลยหรือจะไปอาศัยคนนั้นคนนี้อาศัยคนสัตว์เหตุการณ์ร่างกายจิตใจ มาลดโทษเขาทําได้หมดเลยเขาทําเองเลยปั๊บเลยนะถ้าเราสํานึกผิดจริงเนี่ยเขาลดโทษปั๊บเลยอันนี้เรียกว่าอะไรรู้ไหมอันนี้เรียกว่ายานปัญญาในการออกจากทุกขยานปัญญาในการออกจากทุกข้อที่อ่าขอที่ห้ามีญาณปัญญาในการออกจากทุกขนี่ท่านตัดเอาไว้ท่านเรียกว่ายานยานเจ็ดพโสดาบัน ภาษาของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นยานปัญญาเจ็ดข้อนะที่จะพาชีวิตเรานั้นออกจากทุกข์ได้ในข้อที่เจ็ดเนี่ยมีข้อที่สนีะ่ในเจ็ดข้อนี้จะมีข้อที่สี่นะที่จะพาชีวิตออกจากทุกข์นะเอาข้อที่สี่นี่ก่อนนะถ้าอดไม่ได้จะบอกทั้งเจ็ดข้อฟังเข้าใจไหม ถ้าอดไม่ได้จะบอกทั้งเจ็ดข้อแต่ <S <S ถ้าอดที่จะบอกไม่ได้จะบอกทั้งเจ็ดข้อแต่ถ้าอดได้จะบอกข้อเดียวถ้าอดใจได้ก็จะบอกข้อเดียว <g ười> ในการออกจากทุกข์แล้วไปทำเนี่ยยังไงก็ประสบความสําเร็จอาจารย์ประสบความสําเร็จมาแล้วถ้าไปทําอย่างดีเลยจะประสบความสําเร็จนะ <S <S เรียกว่านิยยาณนิกระทมนะนี่อ่านหัวข,ข้อให้ฟังก่อน มาอ่านโคอยฟังก่อนสักนิดหนึ่งเรียกว่าในพระไตรปิฎกเล่มที่สิองนะทิฏฐิทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจที่เป็นนิยายานิกธรรมทมท,ทิเที่ยงต่อความพ้นทุกข์พ้นชั่วต่อสุขแท้ดีแทนะ้ในข้อที่ห้าร้สบสานะพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูกระพิกษสุทั้งหลายก็ทิฏฐิคือทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจ อันไกลจากกิเลสเป็นข่าศึกนะสามารถที่จะสลายกิเลสนะสุกเร็วทุกเรลวเข้าสู่สุขแท้ดีแท้ได้นั้นเป็นเนิยายานิกรรมธรรมทที่เที่ยงต่อความพ้นทุกพ้นชั่วต่อสุขแท้ดีแท้นำออกซึ่งบุคคลผู้ทำตามนั้นเพื่อความสิ้นทุกโดยชอบเป็นไงนะคือจะพาคนที่ทำตามนั้น พ้นทุกอย่างถูกต้องเลยอ่ะเป็นอย่างไรนะพุทเจ้าตรัสว่าอย่างนั้นเนี่ยมีอยู่เจ็ดข้อปัญญาเจ็ดข้อที่จะพาชีวิตพ้นทุกได้นะตอนนี้อาจารย์ยังยังยังอดได้ที่จะบอกข้อเดียวยังอดยังอดได้นะคืออดได้ที่จะไม่บอกทั้งเจ็ดข้อส่วนใหญ่จะอดไม่ค่อยได้แล้วบอกก็จะบอกทั้งเจ็ดข้อนั่นแหละแต่บอกข้อเดียวก่อนไหนๆก็พูดข้อนี้มาแล้ว บอกข้อที่สี่ก่อนนะบอกข้อที่สี่ก่อนถ้าชีวิตมีความทุกข์ใดๆเข้ามาในชีวิตนะแล้วอยากจะออกจากทุกข์เนี่ยนะพระพุทธเจ้าบอกมีปัญญาเจ็ดข้อลองเอาไปทําดูท่านว่างั้นนะแล้วพี่น้องจะรู้ว่าใครใครที่จะออกจากทุกได้จริงใครพูดจริงใครพูดไม่จริงเนี่ยดูข้อนี้ได้แม้แต่ผู้ที่มีหน้าที่ตัดสินว่าจะลดโทษให้คนนี้ไหมนะจะลดโทษให้คนนี้ไหมนี่นะ ถ้าเขาปฏิบัติได้ถูกตรงนะอันนั้นะเราลดโทษให้ได้นะถูกตรงต่อปัญญาที่พาพ้นทุกเนี่ยอะโดยเฉพาะในข้อนี้แต่ถ้าเขาปฏิบัติไม่ถูกตรงนะเอ้ยรู้เลยนี่มันโกหกเพิ่มโทษเลยแม้เราไม่เพิ่มสัจจะก,ก็จะเพิ่มโทษให้นะเอามาดูว่าการการที่คนเราเนี่ยนะจะออกจากทุกได้จริงออกจากปัญหาความ เดือดร้อนต่างๆได้จริงเนี่ยในข้อที่546นะเล่มที่12ข้อที่546นะเป็นยานปัญญาข้อที่4ที่จะพาชีวิตพลทุกนั้นพระรู้เจ้าตัดไว้อย่างไรช่วงแรกฟังภาษาแบบเขาแปลบาลีมาเป็นไทยก่อนนะมันอาจจะลำบากหน่อยอาจารย์ต้องแปลไทยให้เป็นไทยอีกทียกเว้นใครมีปัญญาฟังเข้าใจก็สะอาธนะุเราก็ไม่ต้องเหนื่อย แปลไทยให้เป็นไทยนะ,ะแต่ลองลองฟังฟังเวอร์ชันภาษาไทยในพระไตรปิฎกก่อนแล้วค่อยมาอธิบายมาอธิบายแปลไทยให้เป็นไทยอีกทีว่าท่านกล่าวไว้อย่างไรนะพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูกระภิษสุดทั้งหลายอีกข้อหนึงอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าบุคคลพูดถึงพร้อมโดยทิฏฐินะประกอบด้วย ธรรมดาเช่นใดถึงเราก็ประกอบด้วยธรรมดาเช่นนั้นนะเอาแปลเป็นประโยคประโยคไปก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวอ่านจบไปก็จะก็ต้องมาอ่านอีกทีแล้วก็แปลอีกทีมันมันจะเสียเวลาแล้วก็เสียพลังเอาความหมายนี้แปลว่าอะไรนะนี่ท่านหมายความว่าอริยานะสาวกคือสาวกผู้ที่ปฏิบัตสิสู่ความพ้นทุกขนั่นแหละ อริยสัจสี่นี่คือความพ้นทุกข์เป็นการปฏิบัติอริยสัจสี่ที่ถูกตรงอีกแง่หนึง่งเชิงหนึง่งอริยสัจสี่คือทางสู่ความพ้นทุกข์ผู้ที่จะปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจที่จะพาชีวิตพ้นทุกข์ได้สุขแท้ดีแท้นั้นประกอบด้วยธรรมดาเช่นใดคือปฏิบัติแบบเนี้ยเป็นธรรมดาเลยแบบ ถูกตรงเป็นอัตโนมัติเลยอ่ะคำว่าเป็นธรรมดาเช่นใดขึ้นทำอย่างอัตโนมัติเลยถึงเราก็ประกอบด้วยธรรมดาเช่นนั้นหมายความว่าเราคือพระพุทธเจ้าเราก็เป็นธรรมดาอย่างนั้นเหมือนกันเป็นอัตโนมัติอย่างนั้นเหมือนกันเวลาจะปฏิบัติสู่ความพ้นทุกเนี่ยเราก็เป็นอัตโนมัติเช่นนั้นเหมือนกันนะแล้วฟังไปเรื่อยๆแล้วมาเปรียบเทียบดูซิว่าเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยได้คุณสมบัตินี้ไหม หรือตัวเราเองในบางครั้งบางคราวมีคุณสมบัตินี้ไหมนะถ้ามีอันนี้จะปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ได้ถ้าไม่มีอันนี้ไม่พ้นทุกขนะ์ไม่มีอันนี้เนี่ยไม่จริงไม่พ้นทุกข์จริงไม่ใช่พูดที่ควรจะได้รับโทษถ้าไม่มีข้อนี้นะไม่ควรได้รับโทษแต่ควรเพิ่มโทษนะแต่ถ้าได้แบบนี้แบบที่กำลังอ่านอยู่นี้ควรลดโทษ ดูกระิกษุทั้งหลายก็บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจประกอบด้วยธรรมดาอย่างไรคือทำเป็นอย่างอัตโนมัติอย่างไรดูกระภิกษุทั้งหลายธรรมดานี้อัตโนมัตินี้ของบุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิความรู้ความเห็นความเข้าใจที่ถูกต้องคือความออกจากอาบัติเช่นใดย่อมปรากฏ อริยสาวกย่อมต้องอาบัตเช่นนั้นบ้างโดยแท้แ้าวแปลประโยคนี้ก่อนนะหมายความว่าไงความออกจากอาบัตเช่นใดย่อมปรากฏหมายความว่าอาบัตแปลว่าอะไรอาบัตเนี่ยแปลว่าทำผิดเคยได้ยินไหมมันอาบัตแล้วผิดแล้วทำผิดทำผิดทำผิดแล้วก็ต้องทุกข์คนทำผิดนี่จะทุกข์จริงๆโดยสัจจะแล้วคนทำผิดนี่จะทุกข์ มันมีวิธีความออกจากอาบัตก็คือมีวิธีที่ออกจากทุกนั้นอยู่อย่างนี้แปลง่งายๆว่าชีวิตเนี่ยนะมีความทุกข์ขึ้นมานะ่ะมันมีวิธีออกจากความทุกข์อยู่นะแปลไทยให้เป็นไทยนะลองมาอ่านภาษาพระพุทธเจ้าอีกทีหนึ่งดูซิจะเข้าใจไหมความออกจากอาบัตเช่นใดย่อมปรากฏอ่านแล้วเป็นไงอยากจะเป็นนอนหลายรอบ <c oughs> ใช่ไหมถ้าให้อ่านเองนี่ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะที่จะที่จะรู้ความหมายว่าหมายความว่าอย่างไรคําว่าความออกจากอาบัตเช่นใดย่อมปรากฏนะหมายความว่ามีสิ่งที่ปรากฏอยู่นะการออกจากทุกนะ์น่ะมีความรู้นั้นปรากฏอยู่ความรู้ที่ถูกต้องถูกตรงสู่ความพ้นทุกเนะ่ะมีอยู่นั่นเองมันมีอยู่นะเวลาทุก์แล้วจะออกจากทุกได้มีอยู่มันมีปรากฏอยู่มันไม่ใช่ว่ามันไม่มี่ะ ไปไทยไปไทยอีกทีวิธีออกจากทุกมีอยู่อเอาอย่างเงี้ยชักจะเข้าใจง่ายขึ้นละเอาประโยคต่อไปอริยาสาวกย่อมต้องอาบัตเช่นนั้นบ้างโดยแท้หมายความว่าผู้ที่ต้องการจะออกจากทุกเนี่ยผู้ที่ต้องการจะออกจากทุกขแล้วมีภูมิรู้ด้วยนะถ้าได้ฟังสัจธรรมแล้วจะสามารถออกจากทุก์ได้นะย่อมต้องอาบัตเช่นนั้นบ้างโดยแท้หมายความว่า ย่อมมีทุกจากการทำผิดบ้างโดยแท้คือมันจะมีพลาดอยู่ชีวิตนะ่ะอย่าคิดว่าจะไม่พลาดมันจะมีพลาดแล้วก็ทุกอะ่ะโอ้ทุกโอ้มันจะมีความผิดพลาดแล้วทำให้ชีวิตเป็นทุกเคยไหมทั้งทั้งที่เราก็ไม่อยากพลาดหรอกพอเข้าใจไหมเราก็ไม่อยากพลาดหรอกไม่อยากทุกหรอกไม่อยากพลาดหรอกแต่มีไหมละ่ะพลาดแล้วทำให้ชีวิตเป็นทุกมีไหมมีมันจะมีมาเป็นคราวๆคอยดูเถอ ขนาดว่ารู้รแล้วนะว่าจะไปทางนี้ทางนี้นะเดี๋ยวก็พลาดมันจะมีพลาดอยู่เขาทําทได้ก็มีเขาพลาดก็มีมันจะมีเขาพลาดพลังอยู่พลาดพลังแม่ทาผิดพลาดไปถึงอย่างนั้นทีนี้ถ้าถึงสภาพที่มีความทุกข์ขึ้นมาแล้วมีความทุกข์โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องรายใดๆแล้วมันมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีมีทุกข์ใจก็ตามทุกข์กายก็ตาม เรื่องรายใดๆก็ต่มเข้ามาเปี้ยงเข้ามาเลยนะแล้วเราก็ทุกข์ใจซ้อนเข้าไปอีกทีโอ้มันทุกข์มันลําบากนะถึงอย่างนั้นถ้าใครถึงสาภาพนั้นแล้วอริยาสาวกนั้นนะมาฟังวิธีการนะ้ทีนี้เมื่อชีวิตเป็นทุกข์แล้วเป็นไงอริยาสาวกนั้นรีบสแสดงเปิดเผยทําให้ตื้นซึ่งอาบัตินั้นอืมแปลว่าอะไรนะเดี๋ยวอ่านให้จบตรงข้อความนี้ให้หมดก่อน ในสำนักพระาศาสดาหรือเพื่อนพรหมจันทร์เพื่อนพรหมจารีทั้งหลายที่เป็นวินญูชนทั้งหลายนะเอ้ามาค่อยๆค่อยๆทำความเข้าใจว่าวิธีออกจากทุกข์เมื่อชีวิตรู้สึกเป็นทุกข์เมื่อชีวิตรู้สึกเป็นทุกข์นั้นจะออกอย่างไรอริยาสาวกนั้นรีบแสดงเปิดเผยทําให้ตื่นซึ่งอาบัตินั้นนะหมายความว่าอย่างไรรีบแสดงเปิดเผยทําให้ตื่นซึ่งอาบัตินั้นคือ สารภาพผิดสำนึกผิดยอมรับผิดที่ตัวเองน่ะทำไม่ดีมาเรื่องไหนเรื่องไหนก็แล้วแต่ให้สารภาพผิดสำนึกผิดยอมรับผิดเวลามีทุกข์เข้ามาในชีวิตน่ะให้รู้ว่าเราทำไม่ดีเรื่องใดเรื่องหนึ่งยิ่งรู้เรื่องที่ทำไม่ดีนั้นยิ่งดีแต่แม้ยังไม่เก่งที่จะรู้ว่าเราทำไม่ดีอะไรมานะเราถึงได้ทุกข์น่ะแต่ต้องรู้ชัดว่าเราต้องทำไม่ดีมาแน่ๆเราจึงทุกข์ เราต้องทําไม่ดีมันแน่ๆเราจึงทุกข์ทำไม่ดีในปัจจุบันเลยนะก็คือมันมีทั้งไม่ดีในปัจจุบันและอดีตไม่ดีในปัจจุบันที่ทําให้เราทุกข์ใจนะคือเราคิดผิดเราต้องคิดผิดอะไรสักอย่างแล้วเราถึงได้ทุกข์ใจพระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าคนคิดไม่ผิดจะไม่ทุกข์ใจถ้าคนคิดผิดนยจะทุกข์ใจ